โยม และแล้ว เรือก็ โยมอย่ามาเกมวันนี้นะติดอยู่บนเรือไปไม่เป็นเลยนะโยมนะ คุณโยม อาตมาไปดูได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานะอาตมา เดี๋ยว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  โยมอาตมาก็เป็นช่างเครื่องเก่าอะเนี่ย เดี๋ยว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  จะโค่นไหมเนี่ยโยม อันนี้แหละ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะไปกิจนิมนต์ไม่ทันนะโยมนะ
ทานทานน้ำไม่ออกอย่างเดียว
เดี๋ยวนี่โยม โอ้ อะไรเนี่ย เครื่องเป็นไรนะโยม ฮะ
เครื่องไม่เป็นไรครับน้ำไม่ออกอย่างเดียว
น้ำไม่ออกเหรอ
ติด
อ๋อ
สว่างมันติด
อะไร ติดตรงไหนอะ
ติดทางขึ้น
อ๋อทางขึ้นโอ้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 เดี๋ยวมันจะล้มไหมนะโยม
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับ
อ่า อ๋อตอนนี้ใช้ได้ยังเนี่ย
ใช้ได้แล้วครับ
ติดเครื่องได้ยังเนี่ย
จะติดแล้วติดครับ
อะ
เดี๋ยวเข้ากลับเข้าเรือ
อ่าโยมเข้าเข้ามาโยมเข้ามาโอ้มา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  โอ้โหนี่โยม
อุ๋ยนั่งที่ฝ่าเลยอุ๋ยขืนฝ่าเลยเนี่ย
ทำ เออ
กลับไปไม่ได้เฮ้ยขึ้น
โอ้ อ่ามามามาโยมโยมใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นนะอาตมานี่ใจเย็นอยู่แล้วโยม จริงเนี่ยอาตมาใจเย็นอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ขนาดใจเย็นนะเนี่ย
อ่า
สั่ง
เดี๋ยวโยม อาตมาจะไปกิจนิมนต์ทันไหม
ทานทาน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโยม เดี๋ยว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 เอาติดเครื่องก่อนติดเครื่องก่อนติดเครื่องก่อน โอเคเดี๋ยวเครื่องติดเดี๋ยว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 โยม
โอเคได้ น้ำไม่ออกเฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวเว้ยโยมอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน โยมเมื่อพร้อมแล้วตะโกนบอกนะพร้อมหรือไม่พร้อม พร้อมยังโยม
พร้อมแล้วครับ
อ่ะพร้อมแล้วไป โอ้โห